รู้จักกันไหมคะว่าอันนี้คืออะไร
อะไรเอ่ย แม่จะให้ดู
ว้ายทำไมไม่อยากดู
อันนี้เป็น collection ของแม่นะคะ นี่จะมาโชว์ เด็กสมัยใหม่หูจักอยู่บ่เด็กรู้จักไหมบัวตองรู้จักไหม
ไม่รู้จักค่ะ
นี่เรียกว่าสแตมค่ะ
โอ้
สแตมนะคะ นี่เป็นสแตม
อันนี้เอาไว้ติดจดหมายใช่ไหมคะจดหมาย
ใช่เอาไว้ติดจดหมายหูจักบ่สแตมนี่
เคยได้ยินแต่ว่า
เคยได้ยิน อุยตาย <laughs> อุยตายเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็นของสะสมแม่
เฮ้ย
สแตมนี่ อันนี้เป็นสแตมของประเทศต่างๆ จ้า
อุ้ย
ดิฉันเก็บสแตมอันสแตมสองเล่มนี้นี่ เก็บมารวม เก็บมาตั้งแต่อายุเก้าขวบแปดเก้าขวบอะค่ะแปดเก้าขวบ อันพ่อไปเฮ็ดงานซาอุไปเฮ็ดงานญี่ปุ่น
สามสิบกว่าปี
อืม ฉันก็เก็บมานี่ อันนี้สแตมที่พ่อไปเฮ็ดงานญี่ปุ่นสามสิบกว่าปีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ เด็กๆเคยเห็นไหม แล้วพอเริ่มไปโรงเรียนมีตังก็เก็บตังไปซื้อสแตมป์จ้ะ
ซื้อ
สแตมป์พวกนี้คือเราซื้อนะคะเนี่ย เป็นสแตมป์ใหม่ๆ เขาจะออก collection ใหม่ๆมาที่ไปรษณีย์เนาะ อันไปโรงเรียนประถมก็สิอยู่ใกล้ๆไปรษณีย์
งานของเราก็จะเป็นพวก photocard โปสการ์ดอะไรแบบนี้สมัยเนี้ยค่ะ
จ้ะ เหรอถ้าพอหนูเก็บหนูเก็บอะไรนะคะ สมัยใหม่
ก็จะเก็บเป็นพวกการ์ดการ์ดของแบบวงเคป๊อปต่าง
photocard อืม เออ <laughs> วงเคป๊อปต่างๆ อันนี้เป็นทั้งสแตมป์ที่ใช้แล้ว แล้วก็ยังไม่ใช้แม่ก็จะเก็บนะคะ ได้มาในหลายรูปแบบ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ได้มาจากหลายที่ค่ะ หลายที่เช่นสแตมป์ที่ใช้แล้ว เราแกะมาจากซองจดหมายค่ะ นี่ สแตมป์หลายๆที่ประเทศต่างๆ อืม ไหนตรงนี้ นี่สแตมป์สแตมป์อ่า อันนี้เพื่อนเพื่อนซื้อสมุดให้
ๆว้าว
สมุดสะสมให้ รุ่นนี้น่ะ เคยเห็นกันบ่เด็กรุ่นใหม่เคยเห็นไหมคะเดี๋ยวว่าแต่เด็กรุ่นใหม่เถอะ <laughs> คนแก่บางคนยังไม่เคยเห็นเลยจ้า นี่ อุ้ยตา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 ยเก็บหมด เก็บทุกอย่างค่ะ แม่เป็นคนชอบเก็บ สมัยก่อนนี่เก็บ เอามาแต่ซองจดหมายยังสินะ อืม <laughs> ใบเตยถามทำอะไร น้องอยากรู้ค่ะว่าอะไร นี่ สมุดสะสมค่ะ อากร สแตมป์แล้วเนาะ เอิ้นอากร แม่ก็เอิ้นบ่ถือว่าแม่นอากร เป็นสแตมป์ค่ะ สแตมป์เอาไว้ติดจดหมายค่ะ เหมือนว่า เหมือนจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับค่าผ่านทางอย่างงี้เนาะ อืม ติดทางจดหมาย เสียค่า ค่าผ่านทาง เขาก็ส่งจดหมายไปหากัน เยอะมาก เยอะกว่านี้ด้วยเนี่ย นี่ ในที่ไม่ ไม่ บ่มีสมุดใส่ก็มีนี่ ช่วงหลังๆ
เก็บใส่ถุง
หมู่อยู่สปป.ตะกี้มีหมู่ หมู่ฮักอยู่สปป.ด้วยค่ะ อันนี้เป็นสแตมป์ที่เราซื้อเนี่ย อันนี้ อย่างนี้เราจะซื้อค่ะ อย่างนี้คือเราจะซื้อเป็น collection พวกนี้เราจะซื้อเนี่ย อืม เนี่ย ซื้อบ้างเก็บบ้าง
เก็บสะสม
หลายอย่างเลย อืม
มันหายาก
ไม่มีแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่มี หนูต้องไปดูใน museum ค่ะ
ค่ะ
แต่บางคนเขาก็เก็บนะคะ คนรุ่นแม่เนี่ยเขาจะเก็บอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย หายากๆเงี้ยอืมเนี่ย
แต่มันของโปสการ์ดเหมือนกันแต่ว่าถ้าสมมติมันออกไปแล้วมันก็
อย่างเงี้ยสแตมป์แบบเนี้ยเห็นไหมเก๋ไก๋สไลเดอร์เนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจว่าซื้อหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรซื้อหรือว่า <laughs> เก็บมา นี่ใช่เป็น collection ค่ะ อย่างเงี้ยเราก็จะซื้อ อันนี้คือเก็บเงินซื้อค่ะ เก็บเงินหยอดกระปุกได้เงินตอนประถมได้มือละสองบาท ตอนมัธยมได้มือละสิบบาท
อันนี้แผ่นละกี่บาทเหรอคะ
อันนี้จำไม่ได้แล้วค่ะจำไม่ได้แล้ว แต่ไม่ไม่น่าจะมี อันนี้ซื้อหรือว่าเพื่อนเอามาฝากมันเป็นสแตมป์ต่างประเทศจำไม่ได้
อืมเพื่อนเอามาฝาก
เออ หรือว่าป้าเอามาให้ป้าจุ๊บ เอามาให้แล้วก็เก็บสแตมป์ในช่วงแบบเทศกาลต่างๆ collection ต่างๆ นี่ก็จะเป็นงานโอลิมปิก การแข่งขันกีฬาฤดูหนงฤดูหนาวเนี่ยต้องเอามาเรียงว่างๆก็ต้องเอามาเรียง
อ๋อนี่ของประเทศไทย
ไทยแลนด์ส่วนมากก็จะไทยแลนด์ค่ะ อย่างนี้ก็จะเป็นของต่างประเทศอย่างเงี้ย อืม
แต่ส่วนมากของต่างประเทศจะอยู่แรมาก
เนี่ย แม่ก็จะแลกกับเพื่อน ใช่ค่ะแหละอันนี้น่าจะเป็นภาษา รัสเซียหรือภาษาอย่างผู้ใดหูนี่สแตมป์ใหม่นะคะพวกนี้
รัสเซีย
ไม่แน่ใจว่าเราซื้อหรือเราเก็บนะอืม อันนี้จะเป็นของ ของเพื่อนๆที่สปปค่ะ
โอ
ว่าอยากปนกันเลย
้
<laughs> เพราะว่าแยกไว้หลายปีแล้ว อ่า นี่ว่าอยากปนกัน แล้วก็ของไทยกับผสมปนเปกันแล้วค่ะนี่ เยอะนะ อืม เอาเอามาให้เบิงเนี่ยตัวนี้ซื้อ ตัวนี้น่าจะซื้อนี่
อันนี้ซื้อแน่นอน
ซื้อแน่นอน เพราะว่านี่ซื้อซื้อ
สวยจัง
ซื้อเขาก็จะออกมาเป็น collection ให้เราสะสมค่ะ เราก็จะไปซื้อ แต่ละสัปดาห์ไปรษณีย์เขาก็จะแจ้งมาค่ะ หรือว่าแต่ละช่วงเทศกาลมันมีสแตมป์ให้สะสม
แล้วเวลาติดติดยังไงเหรอคะ
ติดตรงซองจดหมายค่ะ เดี๋ยววันหลังจะเอามาให้ดูว่าติดยังไง มันจะมีจดหมายที่ผ่านการติดสแตมป์มาแล้วเนาะ โอเคเนาะ ให้ดูของสะสม <laughs> ดีไหม เด็กไม่เคยเห็นหรอกนี่เออเด็กไม่เคยเห็นใช่ไหม เด็กไม่เคยเห็น
เห็นไหม
เออ เดี๋ยวก็จะมีเหรียญด้วย แม่มีเหรียญเก่า มีแบงก์เก่าสะสมด้วย
หนูอยากดูอ่ะ
มีพระนำด้วยค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะมารุ่นเขาจังเบิงกันเนาะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ <laughs> ให้ลูกเบิงก่อนนอน เก็บไว้ให้ลูกเบิงค่ะ มีประโยชน์ไว้ให้ลูกดู สวัสดีค่ะ